การเคลื่อนตัวในท่านั่งไปทางขวาและทางซ้ายในผู้ป่วยอัมพาตครึ่งท่อนล่างหรือ Paraplegia นะคะ เริ่มต้นเนี่ยผู้ป่วยจะอยู่ในท่า long sitting นะคะ เวลาที่จะเคลื่อนย้ายตัวเนี่ยให้ขยับ push up box นะคะ ฝั่งที่จะเคลื่อนย้ายไป เช่นเราจะเคลื่อนไปทางขวาก็ให้ขยับ push up box ทางขวานะคะ ให้มีระยะห่างออกจากลำตัวนะคะ ส่วนข้างซ้ายเนี่ยก็จะเอาชิดตัวนะคะ ไปทางฝั่งไหนให้ push up box ห่างจากฝั่งนั้นนะคะ จากนั้นนะคะให้ผู้ป่วยนะคะออกแรงกด push up box และยกก้นขึ้นนะคะ แล้วก็ย้ายก้นไปทางด้านขวา พร้อมไหมคะนะคะ นักกายภาพบำบัดเนี่ยจะออกแรงจับบริเวณเข็มขัดที่จะช่วยยกก้นผู้ป่วยขึ้นนะคะ ส่วนมือซ้ายเนี่ยจะจับกันผู้ป่วยล้มไปทางด้านหน้านะคะ พร้อมไหมคะ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะคะ จากนั้นเลื่อน push up box นะคะ ข้างซ้ายมาชิดตัว ข้างขวาค่ะออกอีกนิดนึงนะคะ ออกแรงอีกทีนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะคะ ข้างซ้ายมาชิดตัว จากนั้นนะคะก็คือจะให้ผู้ป่วยจัดขาของตัวเองนะคะ โดยให้จับบริเวณข้อเท้านะคะ และยกขามาค่ะ โอเค มือจับพุทธและใช้แขนซ้ายนะคะ จับบริเวณข้อเท้านะคะ แล้วก็ยกขามานะคะ เดี๋ยวจะลองให้ย้ายตัวกลับนะคะ มาทางด้านซ้ายนะคะ Push up box ทางด้านซ้ายวางห่างจากลำตัวนะคะ ข้างขวาชิดตัวนะคะ ออกแรงกดแขนนะคะ ที่ push up box และยกก้นลอยค่ะ โอเค ออกแรงกดนะคะ ยกค่ะ เอามาชิดตัวนะคะ จากนั้นจัดขาค่ะ จับบริเวณข้อเท้านะคะ แล้วยกมา